สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ เห็นแล้วยังอึ้ง ล้างรถจอดไว้แค่ 3 วัน เจอมรสุมฝุ่นเกาะจนรถเละ เหมือนจอดเอาไว้เป็นปี เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 สมาชิกผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิป สภาพรถของเธอหลังเจอมรสุมฝุ่นเกาะจนเละไปทั้งคัน โดยระบุข้อความว่า หายใจจนแสบจมูกแสบคอไปหมดแล้ว #คลองสองคลองหลวงปทุมธานี #ปทุมธานีคลองหลวง โดยในคลิปนั้นเธอได้บอกว่าเพิ่งล้างรถและมาจอดทิ้งไว้ด้านนอกเพียง 3 วัน ก่อนที่ฝุ่นจะลงมาเกาะจนหนาเตอะ เธอยังบอกอีกว่าจอดไว้แค่ 3 วัน เหมือนจอดทิ้งไว้เป็นปี โดยโพสต์ดังกล่าวนั้น หลังจากที่ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากอึ้งกับสภาพที่เห็น เพราะไม่เหมือนกับจอดไว้แค่ 3 วัน และก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า คลองสองเหมือนกัน ทำถนนทั้งปีทั้งชาติ หมู่บ้านขึ้นไม่หยุด ถนนดีไม่กี่วัน รถขนดินก็วิ่งจนพัง ฝุ่นตลบเหมือนเดิม และขณะเดียวกันนั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยว่า นอกบ้านมีการก่อสร้างเหรอคะทำไมฝุ่นเยอะจัง โดยผู้โพสต์ตอบว่า ข้างในเขาถมที่ค่ะ และหลายๆคนยังบ่นถึงเรื่องฝุ่นที่หายใจจนแสบคอ จนหายใจแทบไม่ได้ทำเอาแสบจมูกไปหมด ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังข่าวดังหวยเด็ด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ